ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักของช่อง Makkut ด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็น EP ต่อจากคลิป combo ที่ไวที่สุดนะครับในวันนี้เราจะมาทำ combo ที่น่าจะยิงแรงที่สุดในเกมนะฮะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะยิงแรงจริงหรือเปล่านะเพราะว่าปกติผมก็ยิงหัวอยู่แล้วอะมาก็ยิงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดตายนะจนคนดูบอกพี่ยิง bot นะครับมันเลยยิงง่าย นะไอพวกยิงหัวไม่เป็นก็จะร้องอย่างนี้นะทุกคนมาอุ้ยมายิงหัวเลย เรียบร้อยหนึ่ง มากดตัว เรียบร้อย เรียบร้อยเห็นไหมทุกคนกดตัวอยู่นะไปยิงหัวเดี๋ยวขอซ้ำก่อน เห็นไหมทุกคนเนี่ยเวลาผมยิงมันดูง่ายไงคนดูก็เลยบอกมึงยิงบอทอ่ะพี่มันก็เลยง่ายอ่ะ อุ้ยกดตัวเรียบร้อยไปยิงหัวเนี่ยศัตรูไม่นั้นได้สวนผมหันไปปุ๊บมันก็ยิงเข้าหัวแล้วจะให้ผมทำยังไงอ่ะผมมาลง1 ต่อ 4ผมก็ต้องยิงหัวไหมทุกคนเกมมันจะจบไวๆไงถ้าผมไปยิงแต่ตัวเนี่ยโอ้โหผมน่าจะโดนยิงตายก่อนมาข้างหน้าโอ้โห skill ยิงแรงไม่ได้ทำให้ยิงแม่นเลยนะ เพราะว่า AK เนี่ยเป้าโคตรดีดนะแล้วก็ skill ตัวละครเราเอามาเป็น ทัตสึยะ มาเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราไปบวกก่อนทุกคนก็ดูเอาแล้วกันว่าคือตัวอะไรถ้าใครไม่รู้ก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันคือตัวอย่างนะข้างในยังไง AK ชาร์จเลยมา ไปลากหัวเรียบร้อยนะ เจ้าเสื้อขาวนายไปโดดใหม่นะนายเสื้อขาวโอเคตรงนี้ของก็อุ๊ยพอได้อยู่นะวันนี้เราพาทัตสึยะมาสำหรับการวิ่งไววูบล่ายิงหัวแรงนะแล้วก็ไฮยาโตะเจาะเกาะแรง นี่ไงแต่ว่ายิงหัว อุ้ยทุกคน ยิงตัวก็แรงนะดูอุ้ยไข่ลาดวะนายลาดใช่ไหมเดี๋ยวเราขอลาดคืนโอเคเนี่ยยิงแรงอยู่นะทุกคน เดี๋ยวซ้ำศพให้ดูทุกคนว่าโดนตัวมันจะแรงแค่ไหนอุ้ย ไปวูบล่า ไปวูบล่าตายไปก่อนเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมเอาเป็น skill ลูน่ามาก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่แนะนำ skill ลูน่าให้ผมนะผมก็เลยเอามาเล่นใหม่ในรอบนี้ เราทำ combo ยิงแรงเราก็ต้องเอาลูน่ามาด้วยนะเพราะว่ากระสุนเราจะได้ออกเร็วไงยิ่งกระสุนออกเร็วเท่าไหร่เราจะยิ่งทำ damage ได้ไวขึ้นเท่านั้นอย่างเช่นสมมุติทุกคนแข่งวิ่งกับเพื่อนใช่ไหมแต่ทุกคนวิ่งช้าเพื่อนวิ่งไวเพื่อนก็จะถึงก่อนเพื่อนก็จะชนะถ้างงก็ลองไปแข่งวิ่งกับเพื่อนแล้วกันนะแต่ถ้าทุกคนไม่มีเพื่อนให้แข่งวิ่งก็ไปแข่งวิ่งใน Free Fire ได้อุ้ย ออกมาตายนะ ไปเตือนไม่ฟังเลยแล้วก็ skill ไฮยาโตะเนี่ยถ้าเราจะใช้งานแบบได้เต็มประสิทธิภาพนะเราต้องแบบห้ามมีเลือดเยอะด้วยเพราะว่าถ้าเรามีเลือดเยอะเนี่ยไฮยาโตะจะไม่ทำงานนะทุกคนก็สามารถดูได้จากช่อง skill นะมันจะเป็นสีทองอยู่อะไรที่ทำงานจะเป็นสีทองนะส่วนลูน่าที่มันเป็นเปลวเพลิงเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนการยังไม่ปลดล็อก skill ใช้งานใช่ไหม นะลูน่ามันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรายิงกระสุนออกแล้วก็เปลี่ยนจากความเร็วกระสุนเป็นความเร็วเคลื่อนที่ใช่ไหมน่าจะใช่นะถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดในคอมเมนต์นะทุกคนรอดูหลอดลูน่าแล้วกัน มา ไปลากหัวแบบไฮไลท์แล้วกัน <laughs> สรุปไฮยาโตะช่วยไหมเนี่ยช่วยแล้วกันนะทุกคนถือว่าช่วยนะทุกคนมองมันว่าช่วยแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวผมเอาไปตั้งชื่อคลิปไม่ได้นะ ส่วนทัศยะเนี่ยไม่รู้เอามาทำไมนะไม่รู้จะใส่ skill แบบกดใช้อะไรมาก็ เลยเอาทัศยะมานะมันถือว่าเป็น skill ที่เอาไว้ใช้สำหรับสายชาร์จได้นะเพราะว่า combo ยิงไวเนี่ยไม่ใช่ยิงไวดิ ยิงแรงเราก็ต้องแบบชาร์จไวจุกไวใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมหาโอกาสใช้ลูกซองให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะฮะ เฮ้ยทุกคนไอวอข้างหน้านายโดนรถชนนะเพื่อนเราวันนี้เราพา combo ยิงแรงมานะแต่เราจะชนแรงเลยแล้วกันแล้วก็ยิงอ้าวล้มซะก่อน <laughs> ยังไม่ทันได้ซ้ำเลยโอเคเดี๋ยวซ้ำศพก่อนเลยแล้วกันนะข้างหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะหาโอกาสยิงตัวให้ได้มากที่สุด มาอันไหนยิงหัวได้ก็ยิงนะ โอเคเรียบร้อยล้มไป2ตัวนะยิงไหมแถวนี้น่าจะเหลือเพื่อนเขาอยู่นะเพราะว่าเขามีอยู่3คนน่ะอันนี้ตัวเดียวกันปะเนี่ย <laughs> ที่อยู่ตรงพีคอุ้ย อุ้ย อุ้ยเปิดโครโน่ด้วยนะเปิดสู้ด้วยทุกคนเขาเปิดสู้ มา ไม่โดน ไปไฮไลท์เลยอ้าวไม่ใช่เพื่อนซ้ำก่อนเห็นไหมทุกคนยิงแรงอยู่นะไฮยาโตะ ไปซ้ำ <laughs> วันนี้เหมือนเราจะเจอคนที่เราฆ่ายิงซ้ำไปด้วยนะทุกคนถ้าใครสังเกตก็นั่นแหละเมื่อกี้มีวูบล่ากับนายเสื้อขาว <laughs> ที่อยู่ตรงพีคไม่รู้ทำไมมาเกิดตรงนี้นะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตายไปจริงๆแล้วหรือยังหรือว่ายังสามารถโดดลงมาได้อยู่นะมาตรงนี้น่าจะมีอะไรให้เราดีๆไหมเดี๋ยวรอบนี้เราจะใช้เป็นคองซวงกับ XM8 แล้วกันนะ ไปทุกคนเหมือนจะมีคนมาล่าเราว่ะนายคิดว่านายเจ๋งใช่ไหมเนี่ยนายมาล่าแบบคน combo ยิงแรงเนี่ย
อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ
อุ้ยเข้าบ้านทันว่ะโหดนะอุ้ย airdrop มาโชว์ skill ไฮยาโตะเลยยิงเราหน่อยเพื่อน ยิงหน่อยเร็วยิง ไปเอาไปเลยไฮยาโตะเจาะเกาะ เรียบร้อยล่วง2เป็นไง step นักแข่งถือว่าตึงอยู่นะ อุ้ยแป๊บหนึ่ง ไปเอาไป one shot นะตอนนี้ skill ไฮยาโตะยังทำงานนะทุกคน3ละขออีกตัวหนึ่งเก็บสีเท่ๆออกมาเพื่อน ไปเก็บสีเท่ๆนะสำหรับ skill ตัวละครยิงแรงถือว่าได้ใช้ละ <laughs> เมื่อกี้ถือว่าไม่ได้ยิงหัวอย่างเดียวนะก็มีกดปังๆบ้างนะทุกคนทำให้ทุกคนได้เห็นว่านั่นแหละเวลากดปังๆอ่ะมันเก็บศัตรูได้ช้ามันก็เลยแบบผมก็เลยชอบยิงหัวไงมันแบบรู้สึกมันจบเร็วกว่านะแต่ทุกคนก็อาจจะมองว่ามันดูง่ายจังเลยครับพี่ยิงแต่ละตัวแบบโอ้โคตรง่ายทุกคนก็ต้องฝึกยิงหัวไงมันถึงจะยิงได้ง่ายเหมือนผมนะกว่าผมจะฝึกได้เนี่ยโอ้โหไม่รู้เล่นมากี่สิบชาติกี่สิบเกมนะโดนแบนไม่รู้กี่รหัสนะสำหรับใครที่ไม่เคยดูช่องผมสมัยก่อนนะก็ไปดูเอาละกันเมื่อก่อนเราก็ยิงหัวจนโดนแบนไม่รู้กี่รหัส <laughs>
ก็สรุปง่ายๆคือ ID ผมโดนแบนแล้วนั่นเองนะฮะ นี่ เป็นแบบนี้เลยทุกคน นี่เห็นไหม นี่โดนแบน
ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะการที่ผมยิงหัวได้เนี่ยไปเดี๋ยวเราขับรถไปล่าตัวที่เราเปิดตาล่าไว้ดีกว่า
Okay, let's go.
ตัวที่เราล่าน่าจะมาชุบเพื่อนนะผมว่าทุกคนดูเข้ามาที่ตู้เห็นไหมหรือว่าจะเป็นเพื่อนของวูบล่าชุดขาวก็ได้นะทุกคนที่เรายิงน่าจะใช่นะเพราะงั้นคงไม่เกิดที่พิกนี่ไงชุดขาวอีกแล้วทุกคนตัวเดียวกันปะเนี่ยมาเพื่อน ไปล่วงเลยนะตัวชุดขาวนายตายไปเล่นกับสาวใหม่แล้วกัน ซ้ำก่อนเนี่ยเราน่าจะเจอประมาณ3รอบแล้วนะคนนี้ใช่ไหมถ้าใช่คนตัดก็ดีพีให้ละกันนะ ด้านหน้าทุกคน airdrop เหมือนจะมีคนนะทุกคนใกล้จะ drop ของเสร็จแล้วด้วยนายรอเราเลยนายเตรียมของให้พร้อมนะจะได้ไม่ต้องอ้างว่าของกูกากของกูกากเอานาย
Mission failed. We'll get them next time.
ฟังเสียงรถไหมเนี่ยฟังไหมเนี่ย ไปล้มเลยเสียงรถไม่ฟังไงหูฟังไม่ยอมใส่นะโอเคซ้ำก่อนอุ้ยข้างหน้ามีไอ้วอลนายเสร็จแล้วแน่เดี๋ยวเราขอปล้นรถของคนนี้ไปละกันนะน่าจะเป็นบิ๊กฟุตคันนี้บิ๊กฟุตพูดอะไรไม่รู้มั่วซั่วหมดละมาโดนชนแน่เพื่อนโดนชนแน่ ชน damage โคตรแรงบิ๊กฟุตเดี๋ยวเราขับรถไปหาเพื่อนเขาดีกว่าอันนี้ชุดขาวชุดขาวอีกแล้ว ต้องไปชุดขาวเยอะจังวะ อุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิงอย่าเพื่อนมาประกบกระโดดนะออกมาคือหัวนะ โอ้โหไม่โดนว่ะโดนตัวเขาขยับซะก่อนนะชุดขาวซ้ำก่อนชุดขาวเจอโคตรบ่อยอันนี้มันเทศกาลชุดขาวใช่ไหมเนี่ยตั้งชื่อคลิปใหม่ได้ไหมยิงคนใส่ชุดขาวทั้งเกมเนี่ยกูเจอโคตรบ่อยเลยนะไปเดี๋ยวเราขับบิ๊กฟุตเข้าไปซาดเลยดีไหมทุกคนไม่ก็เขาอาจจะออกมานะเพราะว่าวงเริ่มบีบแล้ววงมันแรงนะเพื่อนออกมาไหม ต้องออกมาแล้วแหละไปเดี๋ยวเราค่อยๆขับแล้วกันทุกคนแล้วก็มองข้างๆไปด้วยอุ้ยข้างหน้าชุดขาวชุดขาว ชุดขาวยังไงชุดขาว ไปล่วงเลยเนี่ยชุดขาวอีกละ โดดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิเพื่อนเอาคนละตี้ด้วยไงไปเดี๋ยวเราขึ้นรถเลยเราไม่ซ้ำละแค่นี้ก็พอ ไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยด้านขวา ไปเกือบแล้วนะเกือบไม่เห็นแล้วนะเกือบจะลอดสายตาเราไปได้แต่ว่าก็นะพอดีว่าผมสายตาดีเพราะว่าผมไม่มีโฆษณานะถ้ามีโฆษณาก็จะพูดอยู่เพราะว่ากินอันนี้อันนี้อันนี้มานะแต่มันไม่มีโฆษณาครับสปอนคนไหนอยากเข้าก็สามารถเข้าได้นะครับติดต่อได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างข้างหน้ามีคนอุ้ยสไน มาโอกาสนี้แหละเราจะได้ใช้คองซวง ในการซัดเฮ้ยติด โอ้ยโคตรเจ็บอะ เอาลิง ไปลิง โดนได้ไงวะทุกคนไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็ได้มา 25 คิวแล้วนะคอนเทนต์นี้ก็ทำง่ายๆนะเพราะว่ามันลงมาเก็บปืนเก็บของอะไรก็ได้ไงไม่เหมือนคอนเทนต์ที่แบบห้ามเก็บนู่นเก็บนี่เล่นนู่นเล่นนี่โอ้โหมันทำลำบากนะคอนเทนต์อย่างนั้นคอนเทนต์อย่างนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อยนะเก็บของอะไรก็ได้นะมันก็แค่ต้องใช้ skill ตัวละครที่จัดมาเฉยๆนะทุกคนก็ถือว่าเป็น combo ที่ไร้ประโยชน์นะผมไม่มีทางเล่น combo นี้อีกแน่นอน เพราะว่าไฮยาโตะอ่ะคือแบบมันไม่เหมาะสำหรับผมอ่ะผมเป็นสายยิงหัวอยู่แล้วไงไฮยาโตะมันสำหรับคนที่แบบถ้าเล่นมือถือแบบ step นักแข่งตึงๆอ่ะก็ผมว่าถือว่าเหมาะนะสำหรับไฮยาโตะอุ้ย ใครยิงเราวะ มา เดี๋ยวเราจะใช้อุ้ยนายเปิดจุดไฮยาโตะเราแล้วนะเพื่อนนายต้องเจอ step ไฮยาโตะเราละเสื้อฟ้าพันยาเลยนะไม่เจอเสื้อขาวแล้วนะโอเคเจอเสื้อฟ้าละมาเสื้อฟ้าอาจจะเป็นพี่เนมก็ได้นะใส่เสื้อสีฟ้ามา ไปหนึ่งปั้งไปเลย อุ้ยจะตายแล้วนะมาเดี๋ยวเราใช้ step ขึ้นรถมีคนอีกฝั่ง โอเคขึ้นรถลง เป็นไง step เรียบร้อย down นะจ๊ะ down นะจ๊ะ step นี่แบบโอ้โห จะชุบกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยใครยิงรถเราวะอย่านะเพื่อนรถเรากว่าจะถอยมาได้เราต้องทำงานไม่รู้กี่สิบปีนะทุกคนตอนนี้กำลังสร้างนะนายอย่ายิงเราได้ไหมอย่ามองข้ามกันนะเลยแหละขึ้นรถก่อนอุ้ย ลุกนั่งนะ ไปกระโดดหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งยังไงยังไงแล้วยังไงต่อแล้วยังไง ยังไงแล้วยังไงต่อยังไงยิงมาแล้วยังไงเป็นยังไง
เหมือนมึงเหวออะ
ฮาบอกไม่เอาแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราจะหยอกเขาก่อน ไปหนึ่งดอก สองดอกล่วงโอเคเดี๋ยวใช้ปืนปาทูปาทูปาทู หนึ่งดอก สองดอก สามดอก เล่นสร้างห้องไปเนี่ยพี่อุ้ย อย่าเพื่อนอย่าไอ้วอลเราจะหมด อุ้ย100นะเพื่อนชิวๆแล้วทุกคนนะเหลือตัวเดียวละแต่เขาใช้ซูเนียนะต้องระวังเลยปัญญาก่อนแล้วกันทุกคนถึงเราจะมีไฮโตะเราก็นะอย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอรอง ไปเอาระเบิดไปกิน แล้วก็ปาดยิงโอเคหนึ่ง มา ปาดยิงอ้าว ไอวอลไม่มีก็จบไปที่ 29 คิวนะฮะสำหรับคอนเทนต์ใช้ combo ยิงแรงแต่มันก็รู้สึกไม่ได้ยิงแรงนะเพราะผมก็ยิงหัวอยู่แล้วมันก็แบบไม่ค่อยจำเป็นนะก็ถือว่าเอามาทำให้ทุกคนดูแล้วกันนะคลิปหน้าอยากให้ทำ combo แบบไหนรบกวนคอมเมนต์บอกผมไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะเห็นไหมเนี่ยผมยิงคน rank Plat นะไม่ใช่ rank Gold นะบอกก่อนใครบอกผม rank Gold
พี่ยิงคนแรงโกก่อนขึ้นแรงแพทไม่ใช่หรอวะ